ระบายได้ดี
อ๋อโอเคครับผม
อ่า ทีนี้ก็คือว่าตรงนี้ก็จะเป็นตรงนี้ก็จะเป็นช่องทางเดินที่จะออกไปแล้วตรงนี้เราก็จะเป็นประตูบานไม้ปิดทึบเหมือนกันเข้าออกก็ต้องผ่านประตูหนึ่งชั้น
ประตูได้ ความกว้างเท่าไหร่อะครับ
ประตูหลังเล็ก
แล้วแต่เลย
ประตูหลังไม่ไม่ซีเรียส
แต่ปกติประตูซ้ายประตูปกติ
ก็ประตูปกติเลย
แปดสิบ
แปดสิบเก้าสิบอืม
มันจะประมาณแปดสิบ
อ๋อโอเคครับเพราะว่ามันมันมีข้อจำกัดมีเสาอยู่มันได้แค่เนี้ยประมาณแปดสิบได้
ได้ไม่มีปัญหา
ได้
หรือมันจะถ้ามันจะเป็นเจ็ดสิบก็เจ็ดสิบก็ได้นะ
อ่ะแต่ประตูบานนี้ต้องเป็นประตูบานทึบเพราะมันจะกลายเป็นประตูหลังของชั้นบน
ประตูหลังบ้านเรา
บานทึบ
ใช่ค่ะทีนี้บริเวณตรงเนี้ยจำเป็นที่จะต้องมีโคมโคม chandelier มีคริสตัลโคมคริสตัลอยู่หนึ่งดวงแล้วตรงนี้ต้องเปิดตลอดเหตุผลเพราะว่าข้างในเนี่ยมันจะถูกบล็อกจนเกือบจะมืดละ
มองไม่เห็น
อ๋อ โอเค
อ่าแล้วมันเป็นการดึง
มันมีหลายห้องมาก
ดึงพลังไว้ไม่ให้มันไหลลงบันไดเพราะบันไดข้างล่างมันชันมาก
อืม
ค่ะมันเป็นตอนเดียวเพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องมีโคมไว้หนึ่งดวงแล้วก็เปิดตลอดเอาไว้ดึงพลัง
แชนเดเลีย
อืม
ทีนี้ห้องนอนเนี่ยตอนนี้ห้องนอนเจ้าบ้านเนี่ยเรายังไม่ได้ดูเนาะชั้นบนอ่าเราเลือกตำแหน่งไหนคะ
เดี๋ยวเอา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 ห้องห้องโต๊ะกิน
อันนี้ตรง
อ่ะห้องอ่ะเดี๋ยวก่อนโต๊ะกินข้าวก่อน
ข้าวก่อนไหมโต๊ะกินข้าวก็ครัว
ทีนี้โต๊ะกินข้าวนะคะโต๊ะกินข้าวเนี่ยตอนเนี้ยถ้าย้ายห้องน้ำออกแล้วก็ดีเพราะว่าเราจะให้กินประมาณนี้นะคะ
ให้นั่งตรงนั้นแหละ
เอส อี ประมาณทิศตะวันออกเฉียงใต้เอาดินสอก็ได้มี
อันนี้สองผม
ตรง
เดี๋ยวนะ
มีดินสอไหมแต่มีดินสอ
ตรงกลางกลางตรง
อยู่ข้างล่างโอเค
ไหมยืมหน่อย
กลางบ้านนั่นแหละใต้ห้องน้ำเดิมอะค่ะ
อ๋อนี่นี่ใช่ไหมฮะเราจะทานข้าวตรงนี้
อ่าค่ะอันนี้ ดินสอดินสอ มาร์กไว้ก่อนค่ะ
มันจะเถิบมาทางนี้หน่อย
ก็ประมาณนี้เดี๋ยวค่อยดูไซส์ให้ว่าสัก
นี่เออ
อืม
เนี่ยโต๊ะประมาณนี้
แต่ตรงนี้ไม่ได้
ตรงที่เขาเขียนว่าเอส อี อะค่ะที่ เขียนว่าเอส
เอส อี
อีเนี่ย
คือตรงนี้
เอส อี
อ๋อโอเค
เนี่ยมันจะบีบไปนิดนึงมันจะบีบไปห้องจะบีบไปถ้าจริงๆแล้วแนะนำว่าพอพอทำครัวข้างนอกแล้วอ่ะอันนี้ให้ยกเลิกเลย
เออเราออกเลยใช่
รื้อเลย นะคะ
ให้มัน
อืม
หรือหรือที่ที่กั้นนะคะ
โล่ง
ใช่
แล้วกำแพงอันนี้เอาออกได้ไหมครับหรือไม่ต้อง
อ๋อเพราะว่าคุณจะนี้
คือออก
ห้องน้ำ
เอา
ใช่ไหม
ห้องน้ำ
ห้องน้ำออก
คุณจะรื้อห้องน้ำออกอยู่แล
ออกใช่เราก็คิดว่า
ใช่ค้รับ
ว
ห้องน้ำออกตรงนี้ทานข้าวได้ไหมหรือว่า
ก็ลองดูครับพี่ว่าเพราะมันมันข้างบนมันเป็นบันไดไงเรากลัวว่าถ้าเกิดตีข้างล่างมัน
ๆไม่ได้
อืม
จะบันไดจะร่วงเปล่าต้องดู
ใช่
อืม
ดีๆ
ถูก
อืมอืมอืม
ดู
คิดว่าจะมีปัญหาเรื่องโครงสร้าง
มี
มันมันจะเอียงอย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็ลองดูครับ
อืม
อ่า
ถ้ามันทำได้โล่งได้ก็ดีแต่ถ้ามันทำไม่ได้ก็อาจจะ
แต่ว่ามันจะติดผมว่ามันติดท้องบันไดมันจะเอียงเอียงหน่อย
เออ
มันจะเอียงๆหน่อย
ใช่ใช่ต้องถาม
คือเพราะว่า
แล้วแล้ว
ไดโซ
จริงจริงๆแล้ว
แล้วแล้วพี่จะนั่งสีเขียวนี้ไม่ได้นะมันเป็นราศีผู้หญิง
สีเขียวคือเฉพาะตรงนี้ใช่ไหมครับ
คือราศี
ได้
หรือห้องนี้เลย
คือคืออย่างนี้ค่ะสีเหลืองสำหรับผู้ชายไม่ดี
ห้าม
เนาะสีเขียว
อ๋อ
เขียว
สำหรับผู้หญิงไม่ดีตอนเนี้ยก็คือบ้านหลังเนี้ยเดี๋ยวถ้าเกิดว่าเราวางตำแหน่งแล้วเนี่ยตอนนี้เราต้องยึดตำแหน่งเจ้าบ้านผู้ชายเป็นหลัก
ผู้ชายก่อน
ทีนี้ผลกระทบจากผู้หญิงอะผลกระทบสำหรับผู้หญิงอะจะเยอะจะเยอะเพราะว่าประตูเนี่ยก็จะเป็นก็จะเป็นชงรั่วอยู่แล้วนะคะประตูหลังเนี่ยก็จะเป็นตำแหน่งที่ที่กระทบราศีของผู้หญิงเหมือนกันเพราะว่า
บ้านก็เสียทรัพย์
ใช่แล้วบ้านก็เป็นเสียทรัพย์ผู้หญิงเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะเดี๋ยวเราจะวางตำแหน่งในครัวเนี่ยเป็นตำแหน่งของผู้หญิง
ให้ ใช่ใช่
นะคะเพื่อที่จะเสริมส่วนขาดทั้งหมดตรงนี้ทีนี้
เสริม
ตำแหน่งที่ตั้งโต๊ะอาหารเนี่ยเป็นตำแหน่งที่จะแก้ง่ายที่สุดแต่จริงๆแล้วตำแหน่งที่ดีที่สุดสำหรับผู้ชายเนี่ยก็คือตะวันออกนี่แหละเพียงแต่ว่ามันจะจำกัดด้วยพื้นที่หลายอย่างเพราะถ้าตั้งตรงนี้ปุ๊บเราจะโดนประตูคาดก่อนไม่งั้นเราก็ต้องขยับประตูอีกแล้วมันก็จะขวางเส้นทางที่จะออกไปครัวเพราะฉะนั้นที่จะดูสวยที่สุดเนี่ยก็จะต้องอยู่ เอส อี นี่แหละหรือไม่ถ้าย้ายมา S ก็ไม่ได้อีกเพราะติด
ติด
ผู้ชาย
ติดตำแหน่งผู้ชายเพราะว่าอันนี้เป็นตำแหน่งภัยหก
ผู้ชายห้ามใช้สีเหลือง โทษนะคะน้ำผึ้งมะนาวร้อน
น้ำผึ้งมะนาวร้อน
คนนี้ค่ะทีนี้เวลาเวลาวางตรงนี้แล้วเนี่ยมันจะมีตำแหน่งที่ที่ยืนอยู่จากประตูแล้วมองเห็นโต๊ะอาหารนะคะเราจะแนะนำให้ให้วางให้วางบอร์ดหรือว่าชั้น
ฝาหายแล้ว
ฉาก
วางฉากก็ได้
partition อะไรพวกนี้นะอ๋อฉาก
พาทิชัน
อ่า partition หรือว่าตู้
ตู้โชว์ก็ได้
ตู้
sideboard แล้วก็วางของมงคลข้างบนให้แค่
อืม
แต่แต่ตู้ต้องไม่มีกระจก
ดึงสายตานิดเดียวพอ
ที่
อืมอืม
ไม่มีกระจกใ
ค่ะ
ตู้ชุด
สๆนะคะตู้ทุก
ค่ะคือ
ตู้ไม้ชุด
คืออ่ะ
ตู้วางของที่ไม่มีกระจก
วางวางตู้แล้วก็วางของโชว์ข้างบนเพื่อ
อ่าวางของ
พยายามเป็น
ที่จะดึงสายตาแล้วเวลาเดิน
โชว์
พยายาม
สองข้างคืออย่างนี้ได้
อย่าอย่าเลือกชั้นที่มันเป็นแบบ
อืมแล้ว
มันจะเป็นอย่างนี้
ชุดรับแขกเราจะวางตรงไหนอะคะ
ชุดรับแขกเนี่ยพอเราพอเราปิดตรงนี้แล้วเนี่ยเรา
นี่ เนี่ย
มันมี
ก็วางตรง
แต่มัน
ชั้น
นี้ได้ละ
ดูเหมือนเหมือนคล้ายๆลายจีนเลย
ชั้น
อ๋ออ๋ออ๋อ
ชั้นรูปชั้นที่เป็นแจกันจีนอ่ะมัน
แล้วก็ตรงนี้เป็นตัวเดียว
เออ
มีเยอะ
อะไรก็ได้
อ๋ออ๋อให้
ก็ชั้นชั้นไม้ที่บ้านได้ไหมที่เป็นลิ้นชักอะค่ะ
ถ้าเป็นลิ้นชักเยอะๆเหมือนตู้ยานั่นไม่ดี
เรื่อง ไม่ดี
ข้างล่างมีคนนอนเลยพี่
ไม่ใช่ไม่ใช่ชั้น
ไม่เอา
ข้างล่างไม่รู้เดี๋ยวต้องถามก่อน
ชั้นไม้ประมาณสักสี่ลิ้นชักได้ไหม
ก็ได้แล้วข้าง
รับแขกคน
อ่ะเดี๋ยว
บนก็เป็นตู้โชว์
ถามแล้ว
อ๋อ
อันนี้บ๊วยค่ะ
ทีนี้คำถามคือว่าชั้นล่าง
อย่างนี้กว่า
อันนี้บ๊วยน้ำผึ้งมะนาวค่ะรบกวน
เนี่ยมี
ครับผม
หน่อย
ถ้าชั้นล่างจะมีคนนอนไหม
ก็บลูเบอร์รี่โซดาค่ะ
หรือว่าจะมีการใช้งานไหมถ้าเกิดว่าจะรับแขกเนี่ยถ้าไม่งั้นเนี่ยนะตีตรงนี้
เฮ้ย
อันนี้ชาไทยค่ะ
ออกเลยแล้วก็ใช้รับแขก
ที่
ใช่
โถงนี้เป็นโถงรับแขก
คนละ
ก็ได้
อืมหรือว่าเป็นโถงนั่งเล่น
แล้วประตูนี้ปิดใช่ไหมครับ
ดูริกาส้มน้อย
ก็คือก็คืออันนี้ถ้าเกิดว่าเรารื้อเนี่ยเรารื้อ section ประมาณนี้ก็ได้
ของอันนี้ของนี้
รื้อไปเลย ถ้าเรารื้อไปเลยเนี่ยมันก็จะโล่งโถงหน้าก็
ค่ะ
อืม
จะโล่ง
คือห้องอะไรก็ตามที่มันจะนิดหน้าบ้านเข้ามาต้อง
แล้วเราก็นั่งอิงตรงนี้เป็นโถงรับแขกอ่ะใช่ค่ะ
ไม่ใช่ครับ
ย้อนอย่างเงี้ยไม่ดี
ไม่ได้
ต้องไม่มี
ห้องห้อง
อ๋อ
พลัง
นี้จะไม่มีพลังอยู่แล้ว
เราต้องเอาอันนี้ออก
นี่
ใช่เพราะว่าพลังอ่ะมันเคลื่อนที่ไปข้างหลังอย่างเดียว
พลังมันยังมันเข้าทางนี้หรือไม่ก็เข้าทางนี้
สมมติมาเข้าข้างหน้ามันจะออกไปข้างหลังอย่างเดียวมันย้อนกลับอย่างนี้ไม่ได้
อ๋อ อ๋อไม่ย้อนโอเคครับ
เพราะฉะนั้นถ้าใครอยู่ห้องนี้ก็จะไม่มีพลัง
ถ้าใครอยู่ห้องนี้ไม่เป็นไร
มัน ห้องเป็นห้องสำคัญไม่ได้เลย
นอก ไม่นอกนอกจากเปิดประตูเข้าทางนี้
งั้นรับแขกห้องนี้เถอะ
อ่ะเพราะ
ต่อประตูใหม่ใช่ไหมครับหรือทำประตูใหม่ใช่ไหม
ใช่ หรือหรือถ้าไม่ได้ซีเรียสเนี่ยเอาห้องเนี้ยเป็นห้องนั่งเล่นดูทีวีได้
ตู้ของแขก
ได้ไม่
ใช
รับ
ได้เป็นห้องสำคัญ
คือ่ห้ามห้ามห้าม
ก็
คือถ้าไม่อยากรื้อเยอะ
ใช่
เออ
ไม่ก็เราที่เราจะรื้อผนังอยู่แล้ว
ตอนนั้นจะรื้อผนังอยู่แล้ว
แต่ แต่อ่ะ
อ่าถ้ารื้อก็ดี
ถ้ารื้ออยู่แล้วก็ดี
ทีนี้ทีนี้ถ้าถ้าเราถ้าเราจะรื้อผนังนี้แล้วเนี่ยบางทีเราทำตู้โชว์ยื่นออกมาอีกนิดนึงเหมือนเหมือนชั้นอ่ะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราจะบังบันไดด้วยแล้วก็บังโต๊ะอาหารไปด้วยพร้อมกันนึกออกปะคะ
อ๋อได้ ชิ
บังทั้งสองอย่าง
ต้องต้องมีขนาดไหมครับหรือว่าแล้วแต่เรา
คือเอาว่ายืนจากประตูอะไม่ไม่ควรเห็น
ไม่เห็นโอเค
ค่ะหรือว่าไม่ไม่ไม่ต้องยื่นมาถึงขนาดที่บางประตูเอาให้วางแล้วดูสวย ค่ะ
มองไม่เห็นโต๊ะ
อืม
สำคัญคือไม่เห็นโต๊ะอาหารและไม่ควรเห็นบันไดเดี๋ยวมันจะร่วน
แต่แต่ไม่ต้องทึบถึงเพดานนะคะเอาแค่หัวเราอะไรประมาณนั้น
อ๋อ
ก็เหมือนชั้นชั้นโชว์ของ
ก็พอ เออเหมือนชั้นโชว์
ใช
ธรรมดาเนี่ยฮะ
่
คือบางคนน่ะไปสร้างอะไรซะแบบว่า เป็นหลักเป็นการ
ถ้ามันสามารถ move ได้ก็โอเคเพราะเดี๋ยวเผื่อวันหลังจะขยับนู่นนี่นั่นอะไรแบบเนี้ยค่ะ
หนักแน่น ดีมาก ใช่
อืมโอ
เป็น
อืม
เคครับ
เหมือนตู้โชว์อะไรก็ได้
ค่ะ
อืม
แค่เหมือนพรางตาไม่ได้ว่าต้องแบบตึบอะไร
ก็นึกนึกเอาถ้าถ้า จริงๆโล่งหมดเลยดี เหมือนเนี่ยเพราะว่าถ้าเลาะอันนี้ออกอีกอันนึงก็โล่งหมดแล้ว ก็เหลือแต่บันไดแล้วข้างล่างอ่ะ
จะพยายามว่า
ก็แค่เอาตู้มาบังบันได
เห็นโต๊ะต้นข้าวอะไร
ใช่มีโต๊ะกินข้าวเพราะว่าอันนี้เราไม่จำเป็นจะต้องมีโต๊ะทำงานถูกไหมคะ
กับโต๊ะกินข้าวใช่ครับ
อาจจะมีนิดๆทำนิดๆ
มี
อ่านิดๆหน่อยๆก็นิดๆหน่อยๆก็อาศัยของของผู้ชายอ่ะยังไงก็
หน่อย
อืมมุมนี้
อาศัยมุมนี้ก็ได้
ๆอ๋อมุมนี้ใช่ไหมครับ
มุมที่ไปทิศใต้
ทิศใต้ก็ได้ทิศ
มันมันเชื่อมมันหมดเลยมันตั้งแต่ข้างหลังเนี่ยยาวมาเนี่ยจนถึงจน
แต่เขาใช้ทิศเหนือได้ด้วยนะ
ใช่ทิศเหนือไง
ทิศเหนือก็ได้ตรงเนี้ยค่ะตรงเนี้ยใน
อ่าเหนือก็ได้ในห้องเนี้ยเอา
ทิศ
ห้องเนี้ย
เนี้ยอ่ะเอา
เหนือ
โซนนี้โซนนี้ทิศเหนือ
ห้องมุมนี้เป็นห้องทำงานก็ได้
ไปเข้ามุมทิศเหนือทำงาน
อ๋อหรือห้องนี้ใช่ไหม
อืม
ใช่ค่ะ
เออ
อ่ะอย่าอย่าอย่าหันหลังนะเวลาเวลานั่งเวลานั่งทำงานก็ควรจะนั่งอย่างนี้ก็ควรจะนั่งอย่างนี้
ไม่ใช่เออ
หรือว่านั่งนั่งอิงฝั่งนี้
เอามองไปทางนี้ไหมครับ
เออ
อ๋อหรือออกทางนู้น
มองฝั่งนี้ได้
อ๋อ
ก็ก็แบ่ง section กันนิดนึงแค่นั้นเอง ก็เหมือนกับนั่งทำงานอิงผนังบันไดแล้วก็หันหันออกไปตรงๆข้างหน้า
ของไปหันไปข้างหน้า
ใช่ค่ะ ก็ดูก่อนว่าเราจะจัดฟังก์ชันยังไงเราไม่ได้มีเครื่องดนตรีเป็นเปียโนหรืออะไรเงี้ยใช่ไหมคะมี
มีค่ะ
ไม่มีใช่
ใช่ไหมคะ
เครื่องดนตรี
เอาไว้โถงหน้าเลย
ตะวันตกไงนี่ไงนี่
เรียนโต๊ะไว้ตอนตก
มันใกล้มากมันไม่ได้ใกล้ประตู
ตะวันตกเป็นประตู
ไม่เป็นไรครับ
มาก
ตั้งรับ
ไว้โถง
เฮ้ยชั้น
เลยตั้งรับ
โถง
สองได้ไหม
เลยตั้งรับ
รับแขกนี่ก็ได้นะฝั่งเนี้ย
เออไว้ถงรับแขก
เขาชั้นชั้นสองมันเต็มมากชั้นสองห้องนอนเต็ม
นอนเต็มใช่ไหม
เนี่ยหรือไม่ก็ไว้มุมนี้ก็ได้
ไว้ไว้ที่โถงรับแขกโอเค
ไว้ตรงนี้ได้ไหมครับ
ได้
ได้ค่ะ
มันไม่ใหญ่มากใช่ไหมครับ
ไม่ไม่ใหญ่ครับไม่ใหญ่
เพราะว่ามันมีตั้งมันมีหลังประตูตั้งเมตรหนึ่ง
ตัวเล็ก
อ่ะ
เครื่องดนตรี
W มันไปอยู่ใกล้ตรงห้องครัว
อ๋อ บิวมัน
เอ็น ดับเบิลยูได้
ใช่ไหม
มันใกล้
N เอ็น ดับเบิลยู มันเป็นโซนประตูเกือบหมดแล้วไงพี่
มันใกล้
แต่ เอ็นดับเบิลยู ก็ได้พูดถึงจริงๆแล้วโอ๊ยขอโทษค่ะ
ไม่ใช่ตอนนี้เขาเขาไม่มีอันนี้แล้วนะเขาจะเอาเขาไม่มีผนัง
ใช่เขาไม่มีผนังแล้วมัน
คือเท่ากับตอนนี้มันรื้อห้องน้ำออกหมดเหลือแต่บันได
แล้วนะ เออ
เหลือแต่บันได
เพราะว่าไอ้ห้องที่จะไปออกครัวเดิมมันก็รื้อออกแล้วใช่ไหมถ้าถ้าพูดถึงต้องการ
ใช่
ก็โล่งๆเลย
ให้มันโล่ง โซนด้านหน้าก็รื้อออกหมดแล้ว
ก็ผ ผนังที่ เอ็น ดับเบิลยู ก็โล่งแล้ว
อืม
เครื่องดนตรีเนี่ยวางได้สองทิศคือ W กับ เอ็น ดับเบิลยู เอางี้แล้วกัน
เอ็น ดับเบิลยูตรงเนี้ยได้ค่ะตรงเนี้ย
อืม มันเหลือ N เหลือ W N W
ก็โซนห้องรับแขกเลย
อ่านั่นแหละ
ตรงเนี้ยได้
ห้องห้องห้องนี้
นี่นี่นี่เออ
เอส ดับเบิลยูคือแพ้หก
คือแพะหก
หมา
อ่าห้องนี้แพะหก
หมาสามอยู่ที่เก้า
อ่าอันนี้หมาสาม
แล้วก็หนูอยู่ที่
อันนี้
E
หนู
หนูหนึ่ง
หนึ่ง
อยู่ที่ E
ไก่กระแตงอยู่
อ๋อนั่นเขาจะแบ่งครึ่งใช่ไหมห้องห้อง
คนหนูที่เคยปรึกษา
เขาเขา
master
ว่า
ใช่เขาจะแบ่งนี้เขาเขาจะแบ่ง
โอเค
เขาจะแบ่ง
อันนี้เขาจะแบ่งตรงนี้
ห้องกันเลย
ได้ได้
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่า
ก็ได้แหละหมาม้าไง
นี่หมาม้าหมาก็จะนอนอย่างนี้
พอดีแหละเจริญของตัวเอง
หมาก็จะนอนอย่างนี้
หนูหนึ่งก็อยู่หมอของตัวเอง
คือถ้ายังไงแล้วเนี่ยทุกคนเป็นเตียงเดี่ยวจะดีที่สุดนะคะ
ค่ะเตียงเดียว
แล้วก็
แล้วพี่เขาจะรู้ไหมว่าคนไหนหนูหนึ่ง
ของ
ก็รู้เลย
รู้ดิ
โอเค
หนู
อ่ะแล้วคนนี้ก็นอนอย่างนี้
เขามีเพื่อนเขามีมีคนรู้
อ่ะคน
เนี่ย
อยู่
นี้ก็นอนอย่างนี้
ที่เนี่ยที่เวลาเวลา พี่พี่ดูว่าพี่พี่จะกั้นห้องใหม่ใช่ไหม
อ่ะอย่างนี้นะคะ นี่นะ อ่าโอเคถูกต้อง เพราะว่าเราอ่ะอย่าให้ชนอย่าอย่าให้ชนประตู
ไหนชนประตู
ไปชั้นไหนที่ชั้น
อย่าให้ชนประตู
ที่เราจะทำประตูมาทางนี้
สอง
อ่าถูกต้องค่ะ
ใช่
แต่ก็ไม่อิงผนังเดียวกับประตูอันนี้ถูกแล้ว
มันจะได้ห้องนี้อยู่นี่
ส่วนคนนี้
อ๋อผมนอนห้องนี้ใช่ไหม
ใช่ไหม
คนนี้ถ้า
มีประตูตรงนั้นอยู่แล้วพี่
ใช่มีประตู
มี
รู้
ตรงนี้
ที่พี่รู้
อ๋อนี่
ประตูตรงไหนเนี่
เนี่ยตรงนี้
มันเป็นห้องอยู่แล้ว
ยห้องที่เคย
ห้องนี้
ตรงนั้น
ประตูเขาตรงกันประตูเขา
เอาห้องน้ำออกอ่ะ
ใช่ใช่
ตรงกันนี้
อ่า
แล้วก็อย่างนี้
ห้องที่เอาห้องน้ำออก
ทีนี้เนี่ย
อืม
ประตูอยู่ทางไหนเนี่ย
มันจะต้องเหมือนเหมือนเหมือนโบราณอันนี้มีหน้าต่าง
ประตูเขาจะอยู่ประจันกับของพ่อแม่
อันนี้มีหน้าต่าง
จริงๆประตูประจันพ่อแม่
อ๋อ
นั้นตอนที่พี่ทำ
ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เดี๋ยวเดี๋ยว
ทำห้อง
อย่าเพิ่งแยกคุยดิ
ไม่ไม่ถูก
ก็จะนอน
ป้าป้าเฮีย
อืม
หันหัว
อันนี้ก็
คุย
ทางนี้ใช่ไหมคะ
คุยกันนี่ไม่เกี่ยว
แต่ถ้า
มัน
ถ้าเปิด
อัดเสียงแล้วมันตีกัน
เปิดฝั่งนี้จะไม่ดีใช่ไหมทางเดินมันแคบ
อ๋อ
นั่นน่ะ ก็จะหันหัวทางนู้นใช่ไหม
อ่ะเข้าเข้าใจไหมคะก็ก็แบ่ง
โอเคนะ
อันนี้คือหันหัวทางนี้ใช่ไหม
สี่ห้องนั่นแหละ
อืม
ใช่ค่ะ
ใช่
ก็เหมือนกันอันนี้
เอาเท้าไปที่ประตูถ้าเป็นไปได้ทุกคนเอาเท้าเอาเท้าไปทางฝั่งประตู
อันนี้คือหัวหัว หัวอยู่ตรงนี้หัวอยู่ตรงนี้ หัวมาทางนี้ หัว หัวมาหลังบ้าน คนนี้หัวมาหลังบ้าน
เอาหัวไปหลังบ้านเหรอ
หัวหัวจะอยู่ผนังทึบเท้าจะอยู่ผนังเท้าชี้ไปที่ด้านที่มีประตู
อ่า
อืม
เกือบหมด
ทีนี้ถ้าใครที่อยู่ในวัยเรียนเนี่ย เวลาหา เวลาโต๊ะเขียนหนังสือของเขาอะค่ะ โต๊ะอ่านหนังสืออะ ถ้า ถ้าจะหันหน้าเข้าผนัง ผนังนั้นจะต้องมีหน้าต่าง แต่ถ้าไม่งั้นเนี่ยต้องอิงผนังแล้วก็หันหน้าไปข้างนอก
หันหน้าไปทาง หันหน้าไปที่ผนังที่มีประตูหันไปทางผนังที่มีประตูเวลานั่ง
หันหน้าไปทางประตูก็ได้
คือหน้าโต๊ะหน้าโต๊ะอย่าทึบหน้าโต๊ะอย่าไปชิดผ่นังไม่ได้ไม่
นั่งเรียน ใช
ถ้าถ้า
ดี
ถ้าชิดผนังแล้วเนี่ยเดี๋ยววิสัยทัศน์จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่
แต่ตอนหมอเรียนหมอก็นั่งแบบไม่ดีตลอดเลยนะ
เดี๋ยวยังไงวะ
เดี๋ยวได้เดี๋ยวได้
แต่ได้ที่หนึ่งนะ
บวกหกบวกหก
หมอบ้านหนึ่งสี่เจ็ดเปล่าครับ
เออ
บ้านแบบนั้น
ไม่เกี่ยวหรอกกู
ช่าง
กูกูบ้านหนึ่งสี่เจ็ดยังเรียนไม่เกี่ยว
โอเคนะ
แล้ว
<laughs>
อยู่ที่สมองละอยู่ที่สมอง
อยู่ที่พันธุกรรม
เซเพลอยู่ที่เพื่อนแล้วอย่างงี้
อุตส่าห์ชมแล้วเนี่ย
อยู่ที่เพื่อนแล้ว อ่ะ แค่นี้ก่อน แค่นี้ก่อน
แค่นี้ก่อน
พี่เราไปออกแบบ
คุณพี่ไปปรับ
แค่
มา
เคนี้ก็
นี้ก่อนพี่ก็
แบบ
ฟังไม่ทัน
มึนแล้ว
ใช่แค่นี้พอ
แล้วครับ
<laughs> ใช่
ก็ไปปรึกษาเป็นระยะ
ผมต้องต้อง
อัน อันนี้ step หนึ่งก่อน
ระยะแต่คุณเขาเข้าใจ
ค่ะ
จะจะมีที่
ต้องพี่ต้องไปวาง plan ก่อน
ค่ะ
อืมตอน
อืม
แล้วกำหนดตามที่เรากำหนดให้
นี้เราเหมือนกับเรา เหมือนดราฟ
ออกแบบ
แล้วพี่ก็มาปรึกษาก่อน
หนึ่งอะ เราก็วางไว้ให้คร่าวๆเนี่ยอย่างเนี้ยก็
ก่อนลงมือทำด้วยนะ
ไอพี่ผมขอดูหน่อย
พอก็แยกออก
ที่พี่ว่า
พี่ต้องต้องออกแบบแล้วมาปรึกษาก่อนลงมือทำ
โฟตลอด
อืมอืม
ค่ะค่ะ
แล้วก่อนลงมือทำแล้วก็ให้มาขอเลิกอีกทีหนึ่ง
จะจะมีคุณพ่อนะคะที่เป็นซี เอ Blader นะคะ